สวัสดีครับ ผมนาย Podcharadanai Saeong นะครับ ผมชั้นม .สี่ ครับ เอ่อ มาตอบคำถามเรื่องที่ว่าแฟลชเป็นเด็กฉลาดสามารถคิดค้นเทคโนโลยี และสามารถสร้าง time machine ได้ ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้ จะทำอย่างไรครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะเปลี่ยนแปลงพื้นที่ของเอ่อโรงพยาบาลรามาธิบดีทำให้มันใหญ่ขึ้น มีพื้นที่สำหรับผู้ป่วยมากยิ่งขึ้น และย้อนเวลากลับไปเพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้เยอะมากยิ่งขึ้น เพื่อได้รักษาเอ่อคนไข้ได้มากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็สามก็คือจะทำให้บุคลากรสามารถเข้ามาทำงานในเอ่อโรงพยาบาลรามาธิบดีได้เยอะมากขึ้นทำให้รักษาผู้ป่วยได้ทันท่วงที และรักษาผู้ป่วยได้จำนวนหลาย ๆ คนต่อหนึ่งครั้งนะครับ อีกอย่างหนึงที่สำคัญก็คือเอ่ออยากให้สร้างพื้นที่เกี่ยวกับการศึกษาในโรงพยาบาลรามาธิบดีเยอะขึ้นนะครับทำให้มีคนที่สามารถมาศึกษาเกี่ยวกับประวัติ หรือว่าศึกษาเกี่ยวกับเอ่อระบบในร่างกายที่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีได้เยอะมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ